สวัสดีแบบไทยๆแล้วก็ไปแบบสากล สวัสดีทุกๆคนแบบสากลแล้วก็แบบไทย สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูเหมียวคนดีคนเดิมอีกแล้วนะคะ ครูเหมียวก็มาพร้อมกับ
小朋友们，你们好，我是丁老师。
เหล่าซือนั่นเองค่ะ เด็กๆจ๋าในสัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องรูปร่างรูปทรงกันไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็เข้าใจความหมายของรูปร่างรูปทรงไปแล้ว ทีนี้ครูเหมียวมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆอยากฟังกันไหมคะ ถ้าอยากฟังแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังนิทานเรื่อง วันเกิดของสี่เหลี่ยมผืนผ้ากันดีกว่าค่ะ มาเลยค่ะ
นิทานเรื่องวันเกิดของสี่เหลี่ยมผืนผ้า สำนักพิมพ์ประภาคารพับลิชชิ่ง นี่คือคุณสี่เหลี่ยมผืนผ้า เขาและผองเพื่อนอาศัยอยู่ในเมืองรูปทรงสุขสันต์ วันนี้เป็นวันเกิดของคุณสี่เหลี่ยมผืนผ้า เขาตื่นแต่เช้ามาทำบุญใส่บาตรและประดับตกแต่งบ้านอย่างสวยงามสำหรับงานเลี้ยงวันเกิดในตอนเย็น เพื่อนๆมาร่วมงานวันเกิดของคุณสี่เหลี่ยมผืนผ้า และต่างนำของขวัญมาให้มากมาย คุณสี่เหลี่ยมจัตุรัสนำของขวัญมาให้ คุณสี่เหลี่ยมผืนผ้าถูกใจ ได้นิทานเล่มใหม่จากคุณสี่เหลี่ยมจัตุรัสคุณสี่เหลี่ยมคางหมูก็นำของขวัญมาให้ คุณสี่เหลี่ยมผืนผ้าชื่นใจ ได้กระถางดอกไม้จากคุณสี่เหลี่ยมคางหมู คุณสี่เหลี่ยมรูปว่าวก็นำของขวัญมาให้ คุณสี่เหลี่ยมผืนผ้าปลื้มใจ ได้ว่าวสีสดใสจากคุณสี่เหลี่ยมรูปว่าวคุณสามเหลี่ยมก็นำของขวัญมาให้ คุณสี่เหลี่ยมผืนผ้าชอบใจ ได้หมวกใบใหม่จากคุณสามเหลี่ยม คุณวงรีก็มีของขวัญมาให้ คุณสี่เหลี่ยมผืนผ้าตื่นเต้นดีใจ ได้ไข่ไดโนเสาร์ฟองใหญ่จากคุณวงรี แล้วน้องคนเก่งก็เดินเข้ามาพร้อมของขวัญชิ้นใหญ่ เอ๊ะ มันคืออะไรนะ น้องคนเก่งช่วยเติมรูปวงกลมให้เป็นของขวัญกับคุณสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้วยจ้า คุณสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็มีของขวัญให้กับเพื่อนๆเหมือนกัน ขนมเค้กรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแสนอร่อย ฝีมือของคุณสี่เหลี่ยมผืนผ้านี่เอง
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานของเราก็จบลงไปแล้ว สนุกใช่ไหมล่ะคะ เด็กๆจ๋า มีรูปร่าง รูปทรง หลายแบบให้เด็กๆได้รู้จักกันเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวคราวนี้เรามารู้จักลักษณะและชื่อเป็นภาษาจีนกันบ้างค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะเราซื้อ
圆形，圆形。
วงกลม ไม่มีมุม ไม่มีด้าน เป็นเส้นโค้งมาบรรจบกันค่ะ แบบนี้เลยค่ะ
三角形，三角形。
สามเหลี่ยมจะมีเส้นตรงสามเส้นมาประกอบกันทำให้เกิดมุมสามมุม ด้านสามด้าน แบบนี้เลยค่ะ ต่อไปเลยค่ะเราซื้อ
四方形，四方形。
สี่เหลี่ยมเป็นเส้นตรงสี่เส้นมาประกอบกันทำให้เกิดมุมสี่มุม ด้านสี่ด้าน แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรูปต่อไปเลยค่ะ
心形，心形。
รูปดาว ลักษณะของรูปดาวนะคะ จะมีห้าแฉก เหมือนดาวคนเก่งที่เด็กๆเคยได้รับเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพสุดท้ายกันเลยค่ะเหล่าซื้อ
心情，心情。
รูปหัวใจ เอ๊ะเด็กๆจ๋า หัวใจมีลักษณะแบบไหนนะ ไหนเด็กๆลองทำให้ครูเหมียวดูหน่อยสิคะ ทีนี้เด็กๆมาดูของเหล่าซือและครูเหมียวกันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ เลิฟๆนะคะ
Wow.
เราพอจะรู้จักกับลักษณะรูปร่างต่างๆไปบ้างแล้ว คราวนี้ครูเหมียวก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันค่ะ
我们一起玩游戏吧。
เกมนี้ให้เด็กๆหาคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อที่หนึ่ง ให้เด็กๆเลือกภาพที่คิดว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ
三角形。
ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่สาม เด็กๆคิดว่าเป็นภาพไหนคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพที่สามนั่นเอง
对呀，小朋友们真棒！
ข้อที่สอง ให้เด็กๆเลือกภาพที่คิดว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ
四方形。
ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่สาม เด็กๆจ๋า เด็กๆคิดว่าเป็นภาพไหนคะ เก่งมากเลยค่ะ ภาพที่สองนั่นเองค่ะ
你们真棒！
ข้อที่สาม ให้เด็กๆเลือกภาพที่คิดว่าเป็นรูปวงกลมค่ะ
圆形。
ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่สาม เด็กๆคิดว่าเป็นภาพไหนกันคะ โอ้โห ถูกต้องค่ะ ภาพที่หนึ่งนั่นเองค่ะ
小朋友们很厉害啊！
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ ตอบถูกทุกข้อเลยใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ
小朋友们很厉害啊！
สำหรับวันนี้นะคะครูเหมียวและเราซื้อก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามครั้งต่อไปด้วยนะคะ
下次见，
สวัสดีค่ะ
再见。